สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซาร่าเผยโมเมนต์กับลูกๆแคปชั่นสุดซึ้งแด่คุณแม่ที่กำลังเหนื่อยล้าทุกคนแม่ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำน้ำตาไหลอาบแก้มแม่ที่รู้สึกโดดเดี่ยวไม่ว่าจะอยู่ที่ใดซาร่า คาซิงกินีคุณแม่ลูกสองโพสต์ภาพสุดซึ้งกับลูกๆทั้งสองคนพร้อมแคปชั่นยาวแด่คุณแม่ที่กำลังเหนื่อยล้าทุกคนว่า Happy Mother's Day ทำงานอะไรอะเลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆเหนื่อยไหมเหนื่อยสิอาชีพไหนก็เหนื่อยหมดนั่นแหละแต่อาชีพแม่เป็นสิ่งที่เราเลือกเป็นสิ่งที่เรารักเหนื่อยแต่มีความสุขเหนื่อยแค่ไหนก็ยอมแลกเพื่อที่จะได้ทำหน้าที่แม่รู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ได้เป็นแม่คนได้เลี้ยงลูกรักทั้งสองขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกของแม่ #แด่คุณแม่ที่กำลังเหนื่อยล้าทุกคนความเป็นแม่คือหนึ่งในงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพ่อแม่เป็นงานที่ท้าทายมีทั้งช่วงเวลาที่ดีๆเช่นเวลาที่ได้หัวเราะหรืออ่านหนังสือด้วยกันกับลูกมีช่วงเวลาที่แย่ๆเช่นเวลาที่เราต้องรับมือเวลาลูกเลี้ยงยากดื้อมากซนมากและต่อต้านมากและแม่ทุกคนย่อมรู้สึกเหมือนกันว่าการเลี้ยงลูกนั้นเป็นอะไรที่สุดพลังไปจนหมดร่างแม่ที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำน้ำตาไหลอาบแก้มเพียงเพื่อต้องการความสงบแค่1นาทีแม่ที่รู้สึกเหนื่อยมากจนแทบทำอะไรต่อไม่ไหวแค่อยากล้มตัวลงนอนได้นานเท่าที่ต้องการแม่ที่นั่งร้องไห้สำนึกผิดบนโซฟาหลังจากที่ตะคอกลูกที่ทำผิดเพียงเล็กน้อยแล้วรู้สึกว่าตัวเองช่างเป็นแม่ที่ไร้ค่าแม่ที่พยายามอย่างมากแต่ก็ไร้หวังที่จะใส่ชุดสวยที่เคยใส่ได้ก่อนที่จะมีลูกแม่ที่จะไม่ออกจากบ้านไปผ่อนคลายที่ไหนเพราะว่ามีงานบ้านมากมายรออยู่แม่ที่ต้องโทรสั่งอาหารเดลิเวอรี่อีกครั้งเพราะว่าปรุงอาหารที่ตั้งใจทำไม่สำเร็จแม่ที่รู้สึกโดดเดี่ยวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในห้องส่วนตัวหรือท่ามกลางผู้คนขอให้คุณรู้ว่าคุณเป็นแม่ที่ดีพอคุณเป็นคนสำคัญคุณเป็นคนที่มีคุณค่าเสมอคุณทำได้ดีที่สุดแล้วเมื่อลูกมองดูคุณเขาคิดเสมอว่าคุณเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบเขาคิดเสมอว่าคุณเป็นแม่ที่ดีมากแล้วลูกจะเอื้อมมือมาจับคุณเขาจะคิดว่าคุณเข้มแข็งที่สุดเขาจะคิดว่าคุณสามารถพิชิตโลกได้เมื่อลูกกินอาหารที่คุณป้อนเขาเขาจะคิดว่ามันเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเพราะทำให้เขาหายหิวหัวใจดวงเล็กๆของลูกจะรับรู้ถึงความรักที่คุณมีให้กับเขาเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีกเขาแค่ต้องการคุณเครดิต #นมแม่ป้าหมอสุธีราขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ